สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับรายการนะฮะ5นาทีกับรถน่าใช้ครับวันนี้ผมอยู่กับ HONDA ACCORD นะฮะ G8 ครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็น 2.0 EL นะฮะปี 2011 โฉม Minor Change แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินครับ ตัวนี้นะฮะผมจะบอกว่าตอนที่ออกห้างป้ายแดงราคาเขาตั้งขายอยู่ที่นะฮะ 1,280,000 บาทนะครับท่านผู้ชมวันนี้วิสารออโต้คาร์ขายแค่นะฮะ 419,000 บาทเท่านั้นประหยัดไปประมาณ 800,000 900,000 เลยครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Accord คันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดอื่นๆนะฮะแบบกระชับกระชับภายใน 5 นาทีตามมารับชมครับท่านผู้ชมเริ่มจากไฟหน้านะฮะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับท่านผู้ชมโคมเนี่ยผมบอกว่ายังเหลืองอยู่นะฮะนี่คือรถที่มันใช้งานมาครับท่านผู้ชมผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะฮะยังไม่ได้ขัดเงานั่นเองครับขัดแล้วจะไม่เหลืองแบบนี้ครับท่านผู้ชมผมเปิดห้องเครื่องไว้แล้วนะฮะนี่คือเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะฮะเบนซินล้วนครับท่านผู้ชมเริ่มจากฝากระโปรงเห็นไหมฮะสันลอนต่างๆนะฮะสติกเกอร์ ฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆอยู่นะฮะแล้วก็ดูที่ซุ้มโช้คท่านผู้ชม นะฮะจะเห็นหมุดนะฮะ เห็นหมุดแผ่นเพจนะฮะจาก HONDA อยู่นะครับนี่คือความเดิมๆครับแล้วก็เครื่องยนต์เห็นไหมฮะผมกำลังสตาร์ทอยู่นะครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรงนี้ผมรับประกันได้เลยครับท่านผู้ชมแล้วก็รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะฮะห้องเครื่องเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะฮะถ้าล้างแล้วต้องบอกว่าเนียบกว่านี้แน่นอนครับท่านผู้ชม มาถึงช่วงล้อครับท่านผู้ชมนี่คือล้อแม็กที่มากับรถเลยนะฮะตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงนะครับขอบเนี่ยสวยงามนะฮะไม่มีเบียดฟุตบาทนะครับท่านผู้ชมแต่ก็จะมีคราบสกปรกต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะรถใช้งานมาพร้อมกับยางบริดจสโตนนะฮะท่านผู้ชมขนาดของยางตัวนี้นะฮะอยู่ที่ 215/60 R16 นะฮะขอบ 16 ส่วนปีของยางนะฮะสัปดาห์ที่ 45 ปี 2021 ต้องบอกว่ายังใหม่อยู่ครับท่านผู้ชมภายใน 1 ปียังไม่ต้องเปลี่ยนได้เลยครับคันนี้ โอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในนะฮะของเจ้า G8 คันนี้นะครับ 2.0 EL นะฮะปี 2011 นะครับภายในเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีดำนะฮะ Accord เนี่ยภายในสีดำมันก็จะดูสปอร์ตนะฮะดูแบบว่ากระชากไวหน่อยนะฮะดูดีแบบ เหมือนว่ามันทันสมัยครับท่านผู้ชมนะฮะคอนโซลเนี่ยดูดีเลยนะฮะโฉมนี้นะครับนี่คือ 2.0 EL นะฮะพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับท่านผู้ชมมี cruise control ด้วยนะฮะเกียร์อัตโนมัติคอนโซลสีดำเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะฮะ สวยงามนะฮะกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติหมดนะครับท่านผู้ชมแอร์เนี่ยก็คือจะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายและขวาด้วยนะฮะวัสดุภายในต้องบอกว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ยังใหม่อยู่นะครับแต่ก็มีสึกหรอบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ่มสัมผัสต่างๆนะฮะก็มีความซีดมีความจางมีความถลอกบ้างนะฮะเล็กน้อยตรงนี้เราเก็บรายละเอียดให้ครับท่านผู้ชมผมสตาร์ทแล้วนะฮะลองบิดพวงมาลัยลองหมุนพวงมาลัยยอยพวงมาลัยอะไรต่างๆดูแน่นดีนะฮะไม่มีเสียงกุกกักกุกกักลองเข้าเกียร์ก็ ไม่มีสถานนะฮะไม่มีแบบว่ากระชากตึ้งตั้งไม่มีนะครับค่อนข้างที่จะสภาพดีครับท่านผู้ชม พอมาถึงเบาะนั่งนะฮะแถวที่2หรือว่าแถวหลังนะฮะท่านผู้ชมก็เป็นที่นั่งของผู้บริหารนะฮะเบาะเบอะยังดูดีอยู่ครับยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นหนังแท้นะฮะสีดำอุปกรณ์ทุกอย่างยังใหม่อยู่ครับท่านผู้ชมนะฮะรถ11 ปีนะฮะสภาพดีมากๆโดยเฉพาะเพดานนะฮะไม่มีรอยเจิมรอยยันต่างๆนะครับ เบาะไม่ต้องทำใหม่ครับท่านผู้ชมแค่ทำความสะอาดแค่ฟอกนะฮะแล้วก็ปรับน้ำหอมใส่น้ำหอมเท่านั้นใช้ได้แล้วครับคันนี้ภายในผ่านครับ มาถึงด้านท้ายนะฮะท่านผู้ชมก็สวยงามนะฮะสีบรอนซ์เงินตัวนี้มี parking sensor นะฮะกะระยะมาให้ด้วยนะครับผม4จุดด้วยกันนะครับทะเบียนสวยนะยอหญิงวอแหวน5060นะครับโลโก้ของ HONDA ก็ยังใหม่อยู่เลยครับท่านผู้ชมผมเปิดดูด้านท้ายนะฮะเดิมๆครับนะรถคันนี้ไม่เคยติดก๊าซติดแก๊สมาก่อนนะครับไม่มีการเจาะการอะไรทั้งสิ้นนะฮะเดิมๆแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยไม่มีชนนะฮะรอยยานงยาแนวต่างๆยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆแต่รถยังไม่ได้ล้างเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมสวยงามนะฮะ สีนะฮะรอบคันเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินครับท่านผู้ชมดูแลรักษาง่ายนะฮะรถคันนี้มีขูดขีดบ้างนะฮะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ เราเก็บรายละเอียดให้ไม่ได้ให้ไปในสภาพนี้แน่นอนครับสิ่งที่ผมการันตีเจ้าคันนี้ได้นะฮะก็คือ1ไม่มีชนหนัก2ไม่มีพลิกคว่ำนะฮะ3เลขไมล์ 160,000 กิโลรับประกันว่าแท้ครับท่านผู้ชมแล้วก็เรามีรับประกันหลังการขายทั้งเครื่องและเกียร์ให้อีกด้วยครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ราคาน่าคบหามากๆครับราคาไม่แรงครับท่านผู้ชมจะหารถสภาพดีๆขนาดใหญ่ไว้ใช้สักคันหนึ่งคันนี้เหมาะสมครับ